ตีสิบเดย์เสาร์นี้ ขวัญ อุษามณี เปิดหมดทุกความลับที่ทำให้สวยเป๊ะตลอดเวลา
ค่ะ
ถามอย่างหนึ่งเรื่องหุ่นดีกว่า
หุ่น หุ่นดีมาก
ค่ะ
ขวัญเป็นคนแขนขาเล็กมากนะ แล้วยิ่งใส่ชุดเนี้ย
ค่ะ
ยิ่งรู้รู้เลยว่าขวัญเป็นคนตัวเล็กมาก เอวเท่าไหร่
ก็
เอวเท่าไหร่
เอวยี่สิบสี่ครึ่งค่ะอืมแต่ถ้าคำแหมวก็คือยี่สิบยี่สิบสอง
โอ้ยเล็กจังเลยแม่
ไม่
โอ้ย
ไม่หนักไม่นับขนาด
อันนั้นไม่ใช่คนแล้วมันเอวยี่สิบสอง
เออ
จมูกนี่เราได้จากใคร
เออจมูก
จมูกได้จากคุณพ่อค่ะ ใช่เพราะว่า
จมูกไม่ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำเลย
เอารู้
คุณแม่เป็นแขกขาว
ค่ะ ใช่ค่ะ
แค่ครับ
ส่วน
แขกขาวกับ
อ๋อ
คุณพ่อเป็นลูกครึ่ง
มอญ ลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง
ลูกเสี้ยวอังกฤษค่ะ
นี่ไงขวัญถึงได้
อังกฤษ
ค่ะ
ความเป็นฝรั่ง
มีหน้า
โอ้แต่แล้วลงตัวพอดีเป๊ะ
ด้วย
โอ
ก็แบบว่าได้
้
ต้องหาสามีฝรั่งละจะได้ได้
หลายๆส่วน
เรซซิ่งเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะ
อ๋อใครบอกจะเปลี่ยนเลสซิ่ง
เออจะจะ สวยจนกระทั่งมีคนสงสัยว่าขวัญเนี่ยทำศัลยกรรม
เรามีไหม
ยังยัง
คนคุย
แม่บอกว่าเราเป็นผู้หญิงสวยเราต้องมีจิตใจที่ดี เราต้องรักทุกคน
และไอ้ทุกคนพวกนั้นก็ตีกันแบบเละเทะกันไปหมด